ไม่หมดนะวันนี้จริง
สวัสดีครับ เจอกันกับผมช่างพงษ์ วันนี้มีกำลังใจจากทีมงานนะครับ ช่างกู ศูนย์ซ่อมโน๊ตบุ๊คภูเก็ต วันนี้กำลัง ซ่อมเครื่องอยู่ด้วยนะครับ ซ่อมเครื่องรุ่นอะไรครับเฮีย
Legion เอ็กซ์ อาร์ ครับ
เจ้านี้เขา ฝีมือสุดใน ภูเก็ต เครื่องของผมก็เป็น Vosto ห้าสี่หกศูนย์ ดูโมเดลตรงนี้นะครับเพื่อนๆด้วยอาการ เปิดไม่ติด ผมใช้ supply ตัวนี้ กินกระแส standby หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิแอม เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลย ผมได้เปิดฝาเครื่องขึ้นมาเช็คเบื้องต้นแบตเตอรี่บวมด้วยนะครับ เป็นเครื่องของท่านลูกค้าส่งมาจากอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ ด้านใน ฝุ่นไม่มีเลยสะอาดมากนะครับเครื่องนี้ เดี๋ยวเราไปไล่ระบบไฟ เมนบอร์ดกันเลยครับ เบื้องต้นผมได้เช็คระบบไฟนะครับ เป็นที่ ตัวลิฟต์สวิตช์นะครับแต่เราจะไปเปลี่ยนกันก่อนว่าหายไหมแต่ผมจะเปลี่ยนเลยนะครับว่าแล้วมา test กันว่าหายหรือไม่นะครับ ไปกันเลยครับ ผมได้ทำการเปลี่ยน ลิฟต์สวิตช์ เรียบร้อยแล้ว เราไป test กันเลยประกอบเพื่อ test ว่า เปิดติดไหมขึ้นภาพไหม ผมได้ทำการประกอบ เครื่องแล้วเพื่อ test ผมใส่ ยู เอส บี Tester เข้าไปด้วย เสียบ อะแดปเตอร์นะครับ ใช้ supply ตัวนี้ กดเปิดเครื่อง ก็ติดแล้วนะครับ กระแสมา ยู เอส บี Tester ร้อง ขึ้นภาพ เดี๋ยวเราไปประกอบเครื่องและ test ทุกชิ้นส่วนให้ท่านลูกค้า ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อย ลองเปิด test เครื่อง บูตเข้า โอ เอส แล้วนะครับ ช้าหน่อย บูตเครื่องครั้งแรกจะช้าประมาณนี้นะครับ เข้า Windows ไม่ได้ Windows เสีย เข้า โอ เอส ไม่ได้นะครับ โอ เอส เสีย เดี๋ยวเราต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่า โอ เอส เสียด้วย ท่านลูกค้าจะ ทำให้ผมติดตั้งให้เลยไหม โอ เอส ใหม่ หรือจะเก็บงานเก็บเอกสารไหม นะครับ โอเคครับ ผมได้ติดตั้ง โอ เอส ให้ท่านลูกค้าใหม่ด้วย ตอนนี้เครื่องใช้งานได้ปกติแล้ว ผมเทสคีย์บอร์ดให้แล้ว สภาพฮาร์ดดิสก์โอเค โปรแกรมพื้นฐานมีครบ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิป ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะไม่ให้พลาดคลิปครั้งต่อๆไปของผมก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้กับผมช่างพงษ์สวัสดีครับ